สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเราสองคนนะคะพลอยและเฮสิตในเกม
Mario Kart แปด Deluxe ครับ
Wave ที่
อันนี้ wave ที่สาม
ใช่ เรามาเล่นซ้ำ <laughs> ที่ต้องเล่นซ้ำเพราะว่าเคยอัดไปแล้วแล้วไฟมีปัญหานะคะ ก็มาเล่นกันใหม่ ไปลุยเลยอย่ารอช้า
ใช่
ตอนนี้ wave ห้าใกล้จะมาเต็มที่แล้ว มาวันที่สิบสองกรกฎาคมเราเลยได้เลิกมาอัด wave สามก่อน ก่อนที่ wave ห้าจะมา <laughs> ลอนดอนลูปไม่เคยเห็นมาก่อนเลย <laughs> จริงๆอ่ะ ถึงจะเคยเห็นนะก็จำไม่ได้เออ
เออจำไม่ได้เพราะเคยเล่นแค่รอบเดียว
ใช่เคยเล่นรอบเดียวเพราะว่าทิ้งช่วงไปนานมาก ที่ทิ้งช่วงนานก็อยากให้มันลืมๆนั่นแหละ จะได้แบบเอ้ยตื่นเต้นหน่อยอะไรอย่างนี้
<laughs>
ลอนดอนนะครับ เราจะไปเที่ยวลอนดอนกัน ปุ่มไหนเนี่ยลืมละ มันจะกดปุ่มผิด <laughs> ต้องกด A ใช่ไหม
เอ ใช่เอครับ
เออเห็นไหม ไม่ได้เล่นนานจัด
อาสองดิเฮ้ยคันนี้ก็บังคับใช้ได้อยู่เนี่ย
โอ้ลอนดอน ลอนดอนก็เป็นเมืองหลวงของประเทศอังกฤษ อันนี้น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาด เพราะดูช่องช่องพิชชี่บ่อย โอ
แล้วฮะมหาลัยฮาร์วาร์ดอะ
้ อืม เอาจริงๆไม่ไม่ได้มีความรู้อะไรเลย <laughs> รู้แค่ว่าลอนดอนเป็นเมืองหลวงของอังกฤษ
ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าอยู่อังกฤษ หรืออยู่น่าจะอังกฤษปะหรืออเมริกาไม่รู้
เออ น่าจะอังกฤษปะวะ เออ ไม่รู้ว่ะ ถ้าผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วย <laughs> ความรู้น้อยมากจริง
เฮ้ยคันนี้ขับดีว่ะ
เออนะคะเลือกคันมาแบบอย่างเท่เลยอะขับดีด้วยเฮ้ย สะพานยกได้ ต้องให้สิทธิ์ขับ
ยุโรปเป็นสถานที่ที่รู้น้อยมากนะ
เออ
ส่วนเอเชียไม่รู้เลย
<laughs> นึกว่าว่ายุโรปรู้น้อย
เออไม่ใช่ละ
เอเชียรู้เยอะไม่ใช่นะ เอเชียไม่รู้เลย เอ้ยติดอยู่ที่หนึ่งได้ไงเนี่ย ที่หนึ่งมันต้องโดน้แล้ว
โอ
มันต้องโดนกลั่นแกล้งแล้ว
มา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 
นี่ลอนดอนมีแลนด์มาร์กอะไรบ้าง พวกลอนดอนบริดจ์พวกอะไรอ่ะ เออแต่ที่เรารู้แคมบริดจ์เนี่ยน่าจะอยู่อังกฤษแน่นอน โอ้นี่มีอนุสาวรีย์อะไรด้วยไม่รู้ เราก็ไม่ค่อยจะรู้จักเท่าไหร่
แต่ออกดูเท่าที่ดูก็ดูเรียบๆนะ
เออ แต่
สงสัยเป็นเมืองผู้ดีผู้ดีหน่อยไงมันเลยเรียบีๆไม่ค่อยมีเอกลักษณ์
อังกฤษ ใช่เป็นเมืองผู้ด เป็นเมืองแบบว่าพูดแบบว่า พูดช้าๆ พูดเบาๆ พูดแบบไม่ค่อยขยับปาก ประเทศอังกฤษอ่ะ เป็นผู้ดีหน่อย
อ๋อเหรอ
ใช่ เอ้ยเฮติดอยู่ไหนวะ ยิงของไปจัดการ ทำไมไม่มีเต่าฟ้ามาเลยอ่ะ ที่เป็นชิงช้าไอติดห้อย
เห็นเส้นทาง ห้อยตูดตลอดเวลาให้กล้วย
ห้อย <laughs> เออขี้โกงอ่ะเนี่ยจริงห้ามห้อยดิ
ไว้กันไอเทม
ต้องเล่นแบบว่าห้ามห้อย ต้องออกกฎใหม่แล้ว ไม่งั้นก็ที่หนึ่งตลอด
<laughs> ไม่ก็รอต่อฟ้าไง
ยังไม่เห็นเต่าฟ้าเลยเนี่ยพี่เบลเฮ้ยเขาโดนเขาโดนคอมแซงเฮ้ยเดี๋ยวต้องไปทางไหนเนี่ยงง <laughs> นี่ชิงช้าสวรรค์สวยมากเลย
แต่ละรอบก็เปลี่ยนทางเรื่อยๆเนาะ
ใช่เอาหมึกดำมาโอ้นี่เราอังกฤษน่าจะมีทะเลนะเห็นมีท่าลงท่าเรืออะไรอย่างงี้
อ๋อเหรอเวลาพอโดนเป็นตัวเล็กรู้สึกเหมือนยึดไม่ได้อะ
ตึกรามบ้านช่องเขาแบบเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะชอบตรงที่มีแบบสะพานยกด้วยไอ้ติดข้างรอกำลังตามไปรอก่อนอย่างน้อยก็ที่สองบูเล็กอืมแบบนี้จำได้ว่า
โห เฮ้ยมันเป็นภาคของไอ้นี่นะนะภาคเออเกมบอยแอดวานสมัยก่อนแต่สมัยก่อนมันเรียบๆเลยไม่มีอะไรเลย
ก็ เออก็เอามารีด่านใหม่
โห ภาคพอทำอย่างเงี้ยแล้วแบบดูดีขึ้นแบบคนละเรื่องเลย
อืมจำได้ว่าด่านนี้ก็ไม่ยาวมากแต่ว่ามีอะไรอยู่นะแบบมีลูกเล่นนี่แน่รอบแรกๆสิบอกรอบแรกๆยอมให้ก่อน
อืม <laughs>
นี่ไงลงน้ำแล้ว
เอ้
เนี่ยแหละในน้ำมีปลามีปลาน่ากลัวด้วยปลาปิรันย่าปะวะ
ย
<laughs> ปลาอะไรไม่รู้น่ากลัวมากโดนไหมโดนไหมเปิดของไป
เวลาเราขับเรือดำน้ำเห็นปะมันเหมือนกับมีแบบ
อ๋อใบพัดใช่
เออใบพัดอ่ะมันก็
เออเหมือนมีใบพัดห้อยอยู่ท้ายตุ่นรถเลย
เอออ้ายตก
โอ้ยเอ้ยอ้ายโดนโดนอะไรอ่ะ
พูดถึงพวกฉากพวกแบบด่านอะไรเงี้ยถ้าเป็นด่านของไอ้ Mario คาร์ทัวร์มันจะไม่ค่อยมีเหวมีอะไรเนาะ
Mario คาร์ทูคืออะไร
Mario คาร์ทัวร์
อ๋อทัวร์อ๋อเออแบบไม่ค่อยมีตรงเหวก็แบบเน้น
เออ เออ มันก็เลยขับเหนื่อยๆหน่อย
ใช่ใช่เน้นสำรวจด่าน
เออ
แต่ก็มีแบบว่ามันจะงงเส้นทางนะมันเส้นทางมันเยอะอะ
ใช่ใช่
มีตัวเลือกเส้นทางเยอะหน่อยลงน้ำบุ๋ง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 เฮ้ยไอเบอร์โดเออเบอร์โดนี่เป็นตัวละครที่มาใหม่นี่ใช่ไหม
อ๋อเหรอเออ
เออมาใหม่ตอนประมาณ wave สี่ปะจำได้คุณคุณที่มีด่านประเทศไทยอ่ะ แต่ด่านประเทศไทยด่านสิงคโปร์นี่ตื่นตาตื่นใจมาก
จริง
ถ้าเป็นด่านที่เราแบบว่ารู้จักหน่อยเราก็จะ
อลังการ
ตื่นตาตื่นใจ
ใช่
โอ้
แต่เขาชอบขับด่านยากๆนะด่านยากๆมันรู้สึกแบบมันดี
อะไรเนี่ย อยู่ที่สี่ได้ยังไงไม่ยอมหรอกนะ เออ จริงมันก็ท้าทาย
บางด่านมันไม่มีเหวไม่มีอะไรไงขับมันก็จะชิวๆไปหน่อย
จริง ใช่ใช่ใช่นี่ตกน้ำก็ไม่เป็นไร
แต่ยกเว้นถ้าเราเลือกบอทแบบ hard อะไรอย่างงี้นะไม่ชิวนะ
อ๋อ เอออันนี้เราเลือกบอท normal เนาะ
เออมอบบอท normal เพื่อจะได้แบบดูทางได้อะไรเงี้ย
ใช่เน้นแบบว่าดูด่าน
เออ
ดูสิ่งแวดล้อม
โอ้เพราะถ้าขับสองร้อยซีซีนี่แทบจะไม่เห็นด่านเลยนะมันเร็วมาก
เออไม่ไหวอะเร็วเกิน
อ้าว
นี่อุ้ยดิฟได้ยาวมาก
ลืม
ไม่เคยดิฟได้ยาวขนาดนี้
ลืมใช้พลังอ้าวที่หนึ่งแล้ว
เข้าอีกแล้วเหรอ
เออ
ที่สองจ้า
ดูโยชิเดทำมือ ฮุเล่ฮุเล่เย่เย่
นี่โทสก็โบกมือ bye bye นะ ทักทุกคน
ด่านของ ที ดี เอส Lock Lock Mountain
เฮ้ยด่านนี้เขาเขาจำได้เขาเคยเล่นไม่แน่ใจว่าในเครื่อง ที ดี เอส เปล่า
น่าจะ ที ดี เอส เพราะมีแค่ภาค ที ดี เอส ภาคเดียว
ใช่ไหม
เออ เออแต่ด่านนี้ก็ว่าโอเคอยู่นะ
จำได้ จำไปตรงที่หินร่วงนี่แหละมันมีแค่ด่านเดียวที่หินร่วงอะใช่
อืม Mario Kart แต่ละภาคอ่ะมันก็จะมีจุดเด่นที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่นะอย่าง Mario Kart ของภาค
เออ
V อ่ะจุดเด่นก็คือการสไลด์
สไลด์
เอ่อแบบว่าคล้ายๆแบบ ข้างทางอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อตกขอบอย่างเงี้ยเหรอ
เขาเรียกว่าอะไร ขอบอะที่มันเป็นทางโค้งอ่ะ
เออดีป่ะ
เออเป็นทางโค้งเพื่อให้แบบว่ามันคล้ายๆกับพวกเจ็ตสกีอะไรเงี้ย
เหมือนเข้าโค้งแล้วมันจะมีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ
เออคล้ายๆแบบสไลเดอร์อ่ะมันทำให้เร่งความเร็วอันนั้นคือจุดเด่นของภาค
เออ
V
อ๋อ
แล้วภาคต่อมาก็คือ วี ยู ใช่ไหมจุดเด่นมันก็คือการมีแรงโน้มถ่วง
อืมแล้วผมมาพักมาเครื่องวียู
ใช่ ใช่ ซึ่งก็เป็นภาคเดียวกับภาค
นี่
วี ยู นะภาคเนี้ยแต่เขามาเหมือนแบบว่า remaster อะไรเงี้ย
อ๋อ เฮ้ยชนป้าย
แต่ก็เพิ่มด่านใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีพวก ดี แอล ซี
เออ
แต่ภาคของ ดี ที ดี เอส อ่ะมันก็มีจุดเด่นตรงที่เราอ่ะสามารถขับลงน้ำได้อะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็บินได้
เหาะไอที่เวลาลอยกลางอากาศใช่ไหม
เออ ใช่ มันก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของแต่ละภาค
อ๋อ
ซึ่ง Mario Kart เก้าไม่รู้จะมีจุดเด่นอะไร
จะมาใช่ไหมคาร์ดเก้าเนี่ย
น่าจะแปดปีแล้ว
<laughs> รู้สึกว่าคาร์ดแปดนี่อยู่นานมากเลย
จริง
ออก ดี แอล ซี ด้วย ดูถ้าจะไม่มาง่ายๆนะคาร์ดเก้าเนี่ย กลางอากาศเร่งความเร็วได้ด้วยเออได้ว่ะ อยู่กลางอากาศก็ใช้เห็ดเร่งความเร็วได้
รอดจ้ะ
นี่เราจะที่หนึ่งกับที่สองกันตลอดไปใช่ไหม จะมีทางที่เขาจะที่หนึ่งปะ โอ้ยเห็ดตกเลยกำลังเร่งความเร็ว
ถ้าปิดตาเล่นอ่ะก็ได้อยู่
<laughs> ถึงขนาดต้องปิดตาเลย
<laughs> ล้อเล่น
แต่เขาเป็นคนชอบเก็บกล้วยอ่ะ ใครวางกล้วยเก็บหมด
เออ เก็บทุกเม็ด
<laughs> เก็บตรงเม็ด
โอ้
นี
อ้าวชน่ ป้ายได้ด้วยเอ้ยมันเหินได้ปะเหินได้ปะ โอ
แล้วทำไมยิงไปอ่ะ
้อ้าว
ยิงไปแล้วทำไมไม่โดนอ่ะ ไม่โดนเต่าอ่ะ
พอดีกี้ตัวเขียวอยู่
เออ นี่ไง เอ้ย
อ้าวกดแล้วมันไม่ทัน
อ้าวลืม
อ่า
เฮ้ย
อย่าแซง
ไปแล้วลาก่อย
อย่า
ลาก่อยนะ
ไม่แซงไม่แซง
<laughs> ลาก่อยนะ ไม่รู้การวิ่งบนพื้นกับเหาะอันไหนเร็วกัน
นั่นน่ะดิ น่าจะพอๆนะ
จริงเหรอ
เออ
เอลิทมีอาวุธอะไรอีกไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอ เฮ้ย อย่าตกข้างทาง อ่ะ ไม่นะ เพราะว่าพี่ เฮ้ย โดนทั้งคู่ เฮ้ย เฮลิทแซงแล้วว่ะ ไม่นะ
พอดีกินนี้โดน หมึกด้วย
ไม่นะ ต้องวาง ต้องทำอะไร ต้องจัดการให้ติด ต้องทำยังไง ทำยังไงถึงจะแซง เอามีตัวคอมจะมาแซงด้วย ทำยังไงถึงจะแซง <laughs> ไม่ทัน เมเปิลทรีเวย์ เครื่องวี อันนี้เขารู้
ต้นเมเปิลก็มี
<laughs>
ที่ญี่ปุ่นก็มีนี่เนาะเป็นต้นที่อยากเห็นของจริงนะ
ใช่ เรายังไม่เคยไปช่วงใบไม้เปลี่ยนสีไง
อืม อยากเห็นนะใบไม้สีแดงอ่ะ
จริงจริง
น่าจะสวย
ถ่ายรูปสวย
อืม
แต่ว่าจะหนาวอะดิ ช่วงนั้นหน้าหนาวอะ
อืม
เกือบเกือบจะหนาว อ้าว ลืมกด ไป
ด่านเนี้ยเป็นด่านของเวอร์ชัน V สมัยก่อน ตอนเวอร์ชัน V นี่ไม่สนุกเลย ตอนนั้นอ่ะมันรู้สึกแบบมันเละๆเทะๆแล้วก็ยากเกิน
เอาเหรอ
เออแต่พอมาภาคนี้มันก็ปรับให้ดูแบบเออมันก็
เอ้ยอยู่ๆแล้วเข้ามาในต้นไม้เออ
สมดุลขึ้นนะภาคเนี้ยก็รู้สึกหนุกขึ้น
เออ รู้สึกว่าด่านที่แบบโค้งเยอะๆ ถ้าเลือกรถมาแบบดีๆ นี่มันมากเลย
ใช่
จริง เลือกมาแบบดิฟ โอ้ย มีหนอนด้วยหนอนยักษ์
เกมนี้ความเร็วไม่ได้แบบเป็นตัวตัดสินความชนะนะเพราะเกมนี้ทางโค้งมันเยอะ
<laughs> ลาก่อยนะ ลาก่อยที่หนึ่ง
ไม่นะ แต่แต่รอบแรกไม่เป็นไรถ้าโดนรอบสามนี่แบบว่าร้องไห้
นี่ไงมีแรงโน้มถ่วง จริง กองใบไม้นี่รู้สึกว่าจะมีของดีอยู่นะ
ด่านเนี้ยเอาจริงๆก็ถือว่ายากนะเพราะว่าเหมือนขับอยู่บนต้นไม้ใช่ไหมมันก็ล่วงได้
จริงจริงจริงอ๋อล่วงได้อยู่เนาะ
เออใช่
ขับอยู่บนต้นไม้เหมือนด่านใน It Takes Two เลย
ค่าของ V อ่ะมันไม่ค่อยมี balance ใช่ไหม
นี่แน่ เบอร์โด
มันทำให้
โอ้ยมีคนยิงเห็ดแดงมาเอ้ยเต่าแดง
มี item มาขับเร็วๆเยอะ
อ๋อ
พอขับเร็วๆเยอะเราก็เร่ง speed ก็ตกเหวหมดเลย
โอ้ เก็บกล้วยอีกอะ จะเก็บกล้วยทุกอันไม่ได้ เฮ้ย
<laughs>
คืออะไรอะเลขแปดอ๋อของวิเศษแปดอย่างเหรอ
Mario Kart แปด
เฮ้ย เท่อะต้องรีบใช้
เออ
ต้องรีบใช้ก่อนที่จะโดนชิง
แต่ถ้าเห็นนี่แสดงว่าไม่ใช่สิ่งที่ดีอะนะ
อ่านี่ <laughs> ใช้ไม่ทันเลย โดนฟ้าผ่าหายหมดเลย
อาจจะต้องอยู่ที่โหลถึงได้
เออว่ะเขาอยู่ที่แปดได้ไงวะเนี่ย เล่นแบบชมนกชมไม้อะ
เนี่ยจุดสไลเดอร์อย่างเงี้ยคือเหมือนภาควีเนี่ยที่บอก
เฮ้ย
โว้ภาควี
อ๋อ เอ้ยแล้วด่านนี้เขามาอยู่หลังท้ายได้ไงวะเนี่ย งงแบบว่าท้าย
โอ้ยแต่ด่านนี้ขับยากโหด่านนี้โดนอันนี้เยอะมากเลยอ่ะ
ๆเต่าใช่ไหมเต่าฟ้าใช่ไหม
เออเต่าฟ้าหลายหลายตัวแล้วเนี่ย
หลายตัวละ เอ้ย ตอนแรกเขาว่าเขาอยู่ประมาณที่สองที่สามเนี่ยเหรอ นี่แน่ไม่ยอมหรอก ไม่นะ นี่ไงแซงแซงเฮ้ยไอ้เบอร์โดมันเก่งอะเนี่ยไอ้บอทเบอร์โดเนี่ยเห็นอยู่แรกๆตลอดเลย เบอร์โด
ไอ้เบอร์โดแม่งหน้าตาโคตรตลกอ่ะ
เบอร์โดแฟนโยชิป่ะ หน้าตาคล้ายๆโยชิ แต่ปากไม่เหมือนกัน
<laughs> โยชิมันน่ารักนะ
เออ น่ารักเขาชอบโยชิเหมือนกัน อ้าว ได้เวลาแล้ว เวลาแห่งความมัน เวลาแห่งความมันของไอซิดอะมาแล้ว
กี่ลูกแล้วนับไม่ถ้วนเลย
<laughs> จริง โดนเยอะจัด เฮ้ยเบอร์โดเก่งนะ อยู่ที่สองที่สามตลอดเลยอะมันแซงเขาตลอดเลยวะเฮ้ย ได้เวลาแซงคืน ไม่นะ อย่าส่งเต่าอะไรมาทางนั้น ไม่รับ
เริ่มขับหลังตรงแล้วเนี่ย
ไม่รับพัสดุ ตอนแรกตอนแรกชิลเลย
โดนเยอะจัด เออ
แต่ทีนี้ก็อยู่ห่างอยู่ดีอะไปทางไหน เอ้า หมึกมา เอาฟ้าผ่าฟ้าช็อต โอ้โห ทุกอย่างมาประดังประเด
ฟูลออปชั่น
<laughs> เฮ้ย นี่เขาอยู่ตรงไหนเนี่ย มองไม่เห็น พอโดนหมึกปิดแล้วรู้สึกเฮ้ยทางไม่คุ้นเลย
<laughs>
แต่เขาเซนชัยยัง เอ้ย จะเข้าแล้วนี่ เอาไป เอาไป เอาไปให้หมด ไม่โดนได้ไงอ่ะ
มันติด
ไม้เหรอ
ไม่มันติดเขาเรียกว่าติดอะไรอ่ะ
ของกันเยอะเหรอ
ติด cooldown อ่ะ
อ๋ออ๋อ
แบบมันจะไม่ใช่ว่าเราจะโดนปัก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 อะไรเงี้ย
เขายิงรัวเกินไป
เออ
มาดูผลประกอบการ
ติดอมตะ
มันก็ช่วยแล้วนะว่าใครต้องที่หนึ่งอ่ะ
เย
โอ้ห่างกันตั้งสิบสองแต้มเนี่ย
้
แล้วถ้วยแล้วไปต่อทุกคน <laughs> อ่าอีกเซตหนึ่ง let's go
เฮ้ยมีนั่นได้เห็นว่ากราฟฟิตี้แล้วก็ผลักลงมา
เออเออเออไอตัวหินเนี่ย
เพิ่งเคยเห็นเออเท่ดีว่ะ
เบอร์ลินบายเวเบอร์ลินประเทศอะไรนะ <laughs> เหมือนมีคนเหมือนมีคนเคยบอกจำไม่ได้แล้ว
เยอรมันปะ ไม่รู้
เบอร์ลิน
ไปลุยลุยลุยขับไม่สนประเทศแล้ว
ครับไม่สนว่าประเทศใคร
เออ โหมีรูปปั้นม้าด้วย
โหสวยจัง เออ
โหแต่สวยอยู่นะประเทศแบบ
นี่อนุสาวรีย์เออเฮ้ย มีรถแท็กซี่ มีรถบัส เออคุณคุณละด่านนี้คุณคุณละจำได้ว่า
ต้นไม้อันเนี้ยของจริงมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอเท่ว่ะ
รถเยอะ แบบเขาแต่งสวนอะไรเงี้ยเหรอเฮ้ยผิดทาง
อ๋อเขาแต่งเองใช่ไหมไม่ใช่ต้นไม้เป็นธรรมชาติอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อเออไม่รู้ว่ะแบบของจริงมันจะแบบว่าเกิดเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
เฮ้ยกูป้าป้าทำไมขับเร็วจังฮะ
ป้าไหนวะ
อ้าว
เฮ้ยแต่อยู่คนแรก
เงี้ยว
เฮ้ยรถไฟเฮ้ยมันจะขับในรถไฟได้
ไปชนป้ายเอ้ยขึ้นรถไฟดีกว่า นี
เฮ้ยเอ้ยติขับใน่รถไฟใช่ไหม
เราจะเข้ามาทำไม <laughs> ช้ากว่าเดิมเยอะเลย
<laughs> จริง ถือว่าสำรวจด่านถือว่าสำรวจด่าน
เออสำรวจสำรวจแมป
เออความเร็วเรา
ลุยเลย
ใครๆก็เร็วได้ สำรวจด่านไว้ก่อน
เออ
ทางไหนล่ะทางไหน <laughs> พี่ทาง
โอ้โหหมึก
โอ้ มีเออมีพวกแบบ ประตูมงประตูเมืองอนุสาวรีย์
เท่นะเนี่ยด่านนี้ถือว่าโอเคเลย
เขารู้สึกว่าเมือง เออรู้สึกว่าประเทศนี้ รถแท็กซี่มีเอกลักษณ์เหมือนกันนะ
เออ
รถแท็กซี่หรือเปล่าวะหรือว่ารถธรรมดา
ไอประเทศนี้ดูดูแบบดูดีอยู่นะมันดูสวยอ่ะ
เฮ้ยผิดทาง เฮ้ยนี่เหมือน museum อะไรสักอย่างเออดูสวยอะดูแบบ
เออ
ดูดีเลยอะ
แต่ไอที่อังกฤษทีนี้มันดูเฉยๆนะดูแบบเมืองผู้ดีอ่ะมันก็จะเรียบๆไป
เฮ้ยมีช้างด้วย เออมีช้างด้วยตะกี้ อันนี้คืออะไร สถานที่โอ้ยขับรถชนชนรถ
โอ้เจ้าของประเทศเขาคงแบบว่า happy เวลาได้ขับเหมือนตอนที่เราไปประเทศไทยอ่ะก็จะรู้สึกแบบเท่ดีอะไร
จริงจริงจริง ตื่นตาตื่นใจเอออันนี้เหมือนเป็นสนามราชมังคลาวเนี่ยเหมือนเลย
เออ <laughs> เวอร์
รูปทรงได้เลย รถบัสรถเมล์ ไอ้รถบัสก็เยอะนะด่านนี้ เหมือนเด่นรถบัสเมืองนี้ ไปว้ายโอ้ยโดนรถปาดอ่ะคุณปาดผมเหรอ คุณปาดผม
คนเอเชียก็ไม่ค่อยรู้จักเกี่ยวกับ ฝรั่งนะ
ยุโรป <laughs> ต้องเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวจริงๆหรือคนที่แบบว่าชอบ ไปต่างประเทศอะไรเงี้ยนะ
จริงๆ
นี่ไงหินหิน
คงเหมือนกันแหละที่คนยุโรปก็ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับเอเชียเท่าไหร่
นี่เออใช่ อ้าวไม่ติดไปอยู่ที่หนึ่งตั้งแต่เมื่อไหร่
คงคิดว่าเอเชียแบบว่า
ฉกฉก
อย่างไต้หวันก็คิดว่าเป็นไทยแลนด์
<laughs> ใช่เหรอ
เออไอ้ตรงกินเนี้ยกราฟฟิตี้อะโคตรเท่ มันเป็นในตัวหินอะเออเนี่ย
นี่ไงนี่ไงกราฟฟิตี้เออจริงด้วย
โคตรเท่เลยอะเอาหินทับลงมา
เป็น สวยดีนะ แสดงว่าประเทศนี้ชอบ ชอบ paint ชอบงานศิลป์เหรอ
<laughs>
<laughs>
ถ้าใครรู้จัก Mario ก็จะเห็น Easter egg เยอะนะ
เออ
มาอีกแล้วเต่าฟ้า
โอ
กราฟฟิตี้นี่บางคนก็ยอมรับว่า
้
paint สวยจริงนะ
อ้าวเข้าไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ตามมาติดติดก็ไม่ติดเท่าไหร่นะใช้เวลาอยู่
โอ้ ดูอาคารมหาวิทยาลัยแบบว่าสีแดง
โอ้โหโดนยิง โดนยิงข้างหน้าดีนะไม่มีใครตามมา
เย้ที่หนึ่ง
ที่สองอีกแล้วยังดีที่ไม่ใช่ที่ ที่โหล พีชการ์เด้นนี่ไง
ด่านของ ดี เอส นะด่านนี้เขาชอบนะมันตีมมันดูแบบเจ้าหญิงน่ารักดีสดใสเออ
มุงมิงมุงมิงนะ บ้านเจ้าหญิงพีช
มันมีพวกเขาวงกตมีอะไรอย่างเงี้ยมัน ดูแล้วก็ตื่นตาตื่นใจดี
อ๋อเออเอ้ยมีแกะต้นไม้เป็นรูป Mario ด้วยเห็นไหมข้างหน้าเนี่ย
เออจริงด้วย จำไม่ได้นะว่าของภาคเก่าเป็นแกะเป็นรูป Mario เปล่าแต่ก็คิดว่าไม่น่าใช่นะ
จริงเหรอ แต่เขาจำได้ว่าด่านเจ้าหญิงพีชงงอ่ะ
นี่ขับทางลัดขับทางลัดขับทางลัด
ได้ด้วยเหรอไม่ช้าเหรอ
เช้าเดิม
<laughs>
<laughs> แต่ว่าเรามีเทอร์โบอ่ะมันสามารถลัดได้นะแบบว่าใช้เหตุปุ๊บมันจะลัดพวก
เออ อ๋อเออใช่ใช่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พวกเนี้ยโดยความเร็วไม่ตกอะไรเงี้ย
เนี่ยเขาจำได้ว่าด่านเจ้าหญิงพีชแล้วงง
อันนี้ชื่อโบโบป่ะไม่แน่ใจน่าใช่
ไอตัวที่โดนล่ามโซ่เหรอ
เออเอ้ยชื่อชุบชุบหรืออะไรเนี่ย
จุ๊บจุ๊บ <laughs>
คอปคอปช็อปช็อป
เออ ชอบชอบเออ
อะไรละอย่างอ่ะ
เออเอาจริงก็จำ
เกี่ยวกับว่าเออชื่อพวกญี่ปุ่นกับอังกฤษอ่ะมันมันจะชื่อคนละอย่างกันด้วยไงเลยไม่ค่อยแน่ใจเลย
อ๋อ เออใช่
อย่างเบลเซอร์กับคูป้าเบลเซอร์ก็เป็นชื่อฝรั่งคูป้าก็เป็นชื่อญี่ปุ่น
เออใช่ ชื่อญี่ปุ่น ใช่ใช่ใช่แต่เอาจริงซีรีส์ Mario ก็รู้จักชื่อตัวละครไม่กี่ตัวหรอก <laughs> รู้จักแต่ตัวเด่นๆ Mario ลุยจิเจ้าหญิงพีช
จริงรู้จักน้อยมาก รู้จักแต่ Mario กับเจ้าหญิงพีช
อะไรนะไอตัวเขียวๆโยชิอะไรเงี้ย โทสอย่างเงี้ยเออ แต่ตัวไหนที่แบบว่าเป็น
โยชิ โยชิรู้สึกว่าถ้าเป็นฝรั่งจะชื่อยอสซี่นะ
อื่นๆจริงเหรอ
เออไม่แน่แต่ไม่แน่ใจนะแต่ก็คิดว่าใช่นะ
ยอช จอช อ๋อจริงเหรอ
ยอสซี่น่าใช่เออ
ทำไมเขาต้องตั้งสองชื่อด้วย
โอ้ตอนแกะภาพ เออก็แปลกนะไอ้บ้านในสวนเห็นบ้านมีทั้งแกะสลักเป็นลุยจิเป็นเจ้าหญิงพีชเออ
เออเป็นโทส เยอะเลย มาชมสวนเจ้าหญิง
ใช่ เวฟห้ากำลังจะมาแล้วอยากเล่นมากแต่ยังไม่รู้เลยว่ามีด่านอะไรบ้าง
จริงๆไม่ดู spoil ไงแบบว่าอยากแบบอยากเห็นเองอ่ะ
เออ แต่เท่าที่เห็นที่ในแบบใน trailer ที่มันแค่ตัวอย่างนิดนึงนะที่มันมาฉายในงานอ่ะ
เออ
เป็นด่านแบบเหมือนอยู่ในห้องน้ำอะไรเงี้ย
ห้องน้ำเหรออ๋ออ๋อใน
เออ
Nintendo Direct ป่ะที่มันฉายเห็นคนตัดมาอยู่
ใช่ เออ
เออเออแปลกดีนะ
ใช่ว่าน่าจะห้องน้ำนะถ้าไม่ห้องน้ำก็ห้องนอนน่ะสักอย่างหนึ่ง
จริงเหรอเป็นด่านใหม่เลยใช่ไหมที่แบบไม่เคยมีเลยใช่ไหม
เออใช่เป็นด่านใหม่เลย
เออแปลกจัง
ด่านใหม่เอ้ยมารอบนี้รู้สึกว่ามันเปลี่ยนเส้นทางแล้ว
อยากเล่นอยากเล่น เปลี่ยนเปลี่ยน เออส่วนมากอ๋อมันช็อตของตกหมดเลย
มันจะมีเปลี่ยนเส้นทางนะเป็นด่านของ ดี แอล ซีอ่ะ
เออรู้สึกว่าถ้า ดี แอล ซี เนี่ยจะใช้การเปลี่ยนเส้นทางบ่อยมากแทบทุกด่านอ่ะ
เออ แต่ก็ดีแล้วนะเพราะเขาแบบไม่อยากให้การขับมันดูแบบซ้ำซากไง
ใช่ใช่ใช่
เพราะอย่างเกมแข่งรถสมัยก่อนแล้วเราขับสามรอบมันก็จะเหมือนกันสามรอบ
จริงจริงจริง
อันนี้ก็จะได้ feel แบบ feel ใหม่ๆอยู่นะว้ายไม่แล้ว
เออ ไม่รู้ได้ feel ใหม่หรือได้ feel งงก็ไม่รู้
ทำไมรอบนี้ไม่มีกล้วยไม่มีกล้วยติดเลยอะ
<laughs> กล้วย
ทุกรอบเจอแต่
อ๋อหมายถึงว่ามีกล้วยห้อยท้ายอะ
เออ
เฮ้ย หรือเกมจะพลิกกันนะ หรือเกมจะพลิกนะ
อาจจะต้องพีก็ละโดนเยอะ
<laughs> แต่ก็ไม่แน่ เขาชอบงงๆอยู่เส้นทางอะ
นี่ไงได้แล้วได้ของแล้วเนี่ย
อ้ายโอ้โหโดนยิงกลางอากาศ ไม่นะ
บ๊ายบาย
ลาก่อย
ลาก่อย ลาก่อยก็ลาไปก่อนนะครับ
โอ้โห
วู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 
โอ้โห ไม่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 
ตอนนี้มีของห้อยแล้วโอ้โห
ไม่นะ
มันยิงเป็น เอ็ม สิบหก เลย
ยิงรัว ขอแซงหน่อยขออนุญาตแซง ขออนุญาตแซง
ขออนุญาตเลย
โอ้ <laughs> ที่สามอ่ะแซง
เย
แซงซูเปอร์ไม่ได้
้ แมรี่เมาเทน
เมอรี่เมาน์เทน เออจำได้ว่าด่านนี้ด่านใหม่ ใหม่เลยตอนที่แบบเพิ่งมาเว็บสามเพิ่งมาใช่ปะ แบบไม่เคยอยู่ในเครื่องอะไรเลยเนี่ย
ใช่ เออด่านนี้สวยนะ
สวยสวยแล้วตอนนั้นเออตอนนั้นธีมช่วงคริสต์มาสปะที่มา
ใช่ใช่
โหนี่เราไม่ได้เล่นนานขนาดนั้น
นานมาก
เล่นไปแล้วแต่แต่ไฟล์มันเสีย
ใช่
เวลาเล่นแล้วไฟล์มันเสียมันไม่ค่อยแบบมีอารมณ์จะเล่นต่ออ่ะ มันต้องแบบต้องทิ้งระยะห่างนิดนึง
จริง ให้ลืมลืมไปก่อนว่าด่านเป็นยังไง
เออใช่ใช่ใช่
ลืมจริง
ลืมจริง <laughs> ลืมเลย
ไอ้ด่านเนี้ยนี่ไม่รู้เลยว่ามีอะไรแต่รู้แค่ว่ามันแบบก็
ตอนนั้นว่าแค่สวยแล้วมันตรงธีม
เออมันสวยแล้วมันเรียบๆหน่อย
มันตรงธีมช่วงนั้นคริสต์มาสพอดี
เออ
เออ เห็นอะไรเป็นแบบหิมะหิมะ
ชอบนะชอบช่วงคริสต์มาสอะบรรยากาศมันดูแบบรู้สึก
ใช่พวกเทศกาลไง
อบอุ่นอะไรยังไงไม่รู้
เออมันแบบเฉลิมฉลองอ่ะมันดูเป็นแบบ
เออตอนเด็กๆอ่ะเวลาเห็นหนังคริสต์มาสก็
รื่นเริง
happy
เออนะ
เออ
ซานตรงซานต้า
จริง
เป็นเทศกาลแห่งความสุข
แล้วอย่างเวลาไปปีใหม่อย่างเงี้ยนะ
ไป
ไปปีใหม่
จริงจริงจริงจัดไฟอะไรเงี้ยนะ
ตอนช่วงวัยรุ่นสมัยก่อนก็ไปปีใหม่ที่
<laughs> พูดเหมือนแก่แบบแก่มากอะ
ที่สยาม โหแต่นี้ไม่ได้ไปหลายปีมากแล้ว ไปเขาดาวอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เคยอยู่ถึงเขาดาวหรอกคนเยอะ
เออ เอออยู่ถึงไม่ไหวอะคนเยอะ
เออ
การจราจรแออัด
มันก็ไปดูพวกแสงสี
ใช่ไปดูพวกไฟก็แค่ดูพวกไฟก็สวยละ
ที่สยาม เออแต่สวยจริง
Let's go
เมื่อก่อนไปทุกปีเลย
นี่ขนาดเห็นติดพูดไปด้วยเล่นไปด้วยยังที่หนึ่งเลยเหรอนี่ไงเขาเก็บกล้วยทุกอันอีกแล้วไม่นะโอ้โหโดนช็อต
ไม่มีกล้วยเลยสงสัยมันเห็นเขาชอบเอากล้วยห้อยตูดมันก็เลยมันเลยไม่ให้กล้วยเลยให้แต่เหรียญ
เออไม่เลย เลยไม่แจกกล้วยเออเพราะน่าจะเป็นอย่างนั้นไม่แจกกล้วยให้ติดละ
เอ้ยรถไฟมารถไฟมา
เฮ้ยเฮ้ยสวยอ่ะนี่มองจอยติดอยู่เนี่ยสวยอ่ะเป็นเหมือนรถรถซันต้าเลยนะ
บินตามรถไฟไม่ทันละไปแล้ว
โอ้เฮ้ยสวยอ่ะทำไมเหมือนเพิ่งเคยเห็นเลยเหมือนครั้งก่อนไม่เห็นเลยอะ
นะ อาจจะเห็นแหละแต่เราอาจจะเล่นรอบแรกอาจจะตั้งใจขับไง
อ๋อไม่ก็
เอ้ยลองขึ้นรางดูดิ
รางไหน
ด้านซ้ายอ่ะทีนี้จะขึ้นขึ้นไม่ทัน
เคยขึ้นแล้วรางอ่ะขึ้นบ่อย
ขึ้นอีกรอบขึ้นอีกรอบ
จริงเหรอมีอะไรเหรอ
ให้ผู้ชมดูหน่อย
ให้ผู้ชมนี่ไงผู้ชมดูหมึกไงเฮ้ยทำไมหมึกเขาหายเลยกว่าไอ้สิทธิ์วะ
เออถ้าคนอยู่ที่หนึ่งอ่ะเวลาโดนมันจะติด
ติดนานเหรอ
เออใช่มันจะติดความแบบว่าบาดเจ็บนานอะไรเงี้ย
อ๋อว่าเจ็บนานแล้วก็เปิดเปื้อนเยอะกว่า
ใช่อย่างถ้าโดนกล้วยโดนอะไรทุกอย่างมันจะ
โอ้โห
หายช้า
ทำไมเขาเก็บกล้วยทุกอันเลยวะ
ถ้ายิ่งอยู่หลังอะมันก็ยิ่งหายไวหมึกก็เหมือนกันแล้วก็ไอ้สายฟ้าก็เหมือนกัน
อ๋อเออเออมันก็เพิ่มความแบบว่าไม่ใช่ว่ายูโรแล้วจะแบบไม่มีโอกาสชนะอะไรเงี้ยนะ
ใช่
มันก็
เกมนี้อยู่ท้ายก็มีโอกาสชนะได้ทุกเมื่อ
เฮ้ยเขาเห็นแล้วว่าไอ้รถรางรถรางซานต้าซานต้าขอของขวัญหน่อย
เออเอ้ยมีมีโทสมีโทสนั่งอยู่ด้วยนะ
<laughs> โยนลงมา <laughs> โยนลงมาโยนลงมา
เย
โอ้โหที่สามอีกแล้วไม่เป็นไรเรามาชื่นชมด่าน
้ เราเน้นชื่นชมไม่เน้นแข่ง
จริงจริง Rainbow Road นี่ไงด่านตกตกได้แล้วเนี่ย
โอ้ด่านนี้เท่เนี่ยดูดิมีพวกกาแล็กซี่ต่างๆก็เนี่ยเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
<laughs> ด่านนี้ เออ จริงสวยอะด่านแบบนี้ชอบเหมือนกัน
เรามาขับอยู่นอกโลกเลยอันนี้ไม่ได้แค่นอกโลกนะไม่ขับอยู่ในกาแล็กซี่เลยแหละ
สอง หนึ่ง ไปอ้าวกดช้าไปเออจริงอยู่นอกโลกอยู่
ด่านนี้ก็จะเป็นด่านเคลียร์ด่านสุดท้ายของภาค ที ดี เอส นะ
อ๋อเฮ้ยแต่จำจำได้ว่าไม่สวยขนาดนี้ใช่ไหม
โอ้ยแต่ก็ใช้ได้อยู่
แต่อันเนี้ยทำแบบทำแบบสวยอลัง
เออแต่อันนี้มันมันเหมือนรีเมคด่านเลยอะ
เออ
แต่ความสวยก็จะมาพร้อมกับความยากมากๆนี่ไงพูดเดี๋ยวไม่ทันขาดคำตกเลย
คนชอบอวกาศ ใช่เพราะว่ามันตกง่าย เฮ้ยเขาจำได้ว่าด่านนี้เขาก็ไม่ธรรมดาอยู่นะ
ไม่ธรรมดาคือตกตกรัวๆ
ตกตกไม่ธรรมดา
อ้า
ถ้าไม่โดนกลั่นแกล้งอ่ะถ้าไม่โดนกลั่นแกล้งอ่ะโดนได้ที่หนึ่งแน่
ยังไม่สายยังไม่สายที่จะที่หนึ่ง
สายลุงมันขยับได้ด้วยว่ะ
ดึงดึง
เออมันดึงๆอ่ะเหมือนเยลลี่เหมือนกันนะเหมือนขนมสมัยเด็กอะที่ยืดยืดอ่ะเคยกินไหม
<laughs> ถ้าเรากระโดดกดกระโดดในจังหวะที่มันยืดพอดีอ่ะมันเร่งความเร็วได้ด้วยนะ
ดึงดึงอี โอ้นี่เรากำลังจะวิ่งบนวงแหวนของดาว ดาวเสาร์หรือดาวพฤหัสวะ
ปล่อยเพื่อนไปหาเย่
ดาวไหน <laughs> ไม่ ทำไมต้องกลั่นแกล้งกันด้วย
ไปแล้ว
ขี้โกง
ไปแล
เข้าห่วงทุกอันเลยขี้โกง
้ว
ทำยังไงถึงเข้าห่วงได้ทุกอัน <laughs> ไม่เคยเข้าได้ทุกอันเลยนะ
เอ้า เขาเข้าได้เหรอ
เออเด็กเขาได้ดู
อ้าวใครอ้า
นี่ไงนี่ไง
เสียจังหวะเลย
เอาบูมแมลงไปกิน เอาบูมแมลงไปกินเอาบูมแมลงหมดแล้ว เฮ้ยเขาจำได้ว่าเขาได้ที่หนึ่งไม่ใช่เหรอด่านเนี้ย
อ้าว
คุ้นๆอ้าวล่วง
ตกมาอยู่บนดาวเคราะห์
เออดาวเคราะห์มีหลุมดวงจันทร์ด้วยป่ะมีหลุม
โว้โว้
อุ้ยสวยจังเลยด่านเนี้ย อวกาศเนาะกาแล็กซี่อะไรเงี้ยโอ้ย
เออชอบนะชอบเรื่องราวเกี่ยวกับกาแล็กซี่อยู่แล้วมันแบบ
จะชนรั้ว มีจรวดด้วย
มันดูน่าพิศวงดีอ่ะ
เออแต่ด่านนี้ความพิเศษก็คือมันเป็นแบบว่าวิ่งยาวรอบเดียวนะนะ
ใช่มันไม่มีการฉายซ้ำ
ไม่มีวิ่งวนซ้ำ
มันจะเป็นด่านยาวๆเลย
เออ จริงก็ซึ่งก็ดีนะ
เขาชอบนะเพราะว่ามันจะมีความหลากหลายของด่านสูงไง
ใช่ใช่
เราจะถือว่าแบบได้เล่นทุกอย่างใหม่หมด
จริงเหมือนวิ่งรอบเดียว
แต่ผู้สร้างก็จะเหนื่อยหน่อย
ใช่ต้องทำด่านยาว
เออ
<laughs> วู้ ที่สามไปแล้วเนี่ย
ยาว
โอ้โห
เอออย่าตกอย่าตก
อุกกาบาต วิฮิวใช้เทอร์โบ
ตกไม่ได้แล้วใกล้ใกล้ถึงสุดท้ายแล้ว
ไม่นะไม่ให้เข้าหรอกกลับมาก่อน
เย
กลับมาก่อ้น <laughs> ที่สองนี่แหละ เย้ <laughs> ชนะแล้วทำไมรู้สึกคะแนนน้อยกว่าเดิม
และแล้ว
<laughs>
โยชิก็ได้ที่หนึ่ง
เย
มีคนกรีดให้กำลังใจด้วย
้ <laughs> กินตลอดคลิป
เออ
โอเคงั้นเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในเว็บที่ห้า
ใช่
ก็จะมาแล้ว
เร็วๆนี้
ใช่สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ